สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น เอ็ม บี เค ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม ลักษณะการประกอบธุรกิจของแต่ละสายผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ธุรกิจศูนย์การค้า ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ดำเนินธุรกิจโดยบริษัท เอ็ม บี เค ลักษณะผลิตภัณฑ์หรือบริการศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center เป็นศูนย์การค้าครบวงจรภายใต้คอนเซปต์ One Stop Shopping ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบสาม ไร่ประกอบด้วยอาคารสำนักงาน ยี่สิบ ชั้น โรงแรมปทุมวันปรินเซส ยี่สิบเก้า ชั้น และอาคารศูนย์การค้า แปด ชั้น ดำเนินธุรกิจให้เช่าพื้นที่สำหรับธุรกิจค้าปลีก บนพื้นที่กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตารางเมตร บริหารงานโดยบริษัท เอ็ม บี เค จำกัด แบ่งลักษณะของการให้เช่าพื้นที่ภายในศูนย์การค้าออกเป็น สอง ประเภท หนึ่ง การให้เช่าพื้นที่ระยะยาวมีกำหนดระยะเวลาเช่ามากกว่า สาม ปี พร้อมเก็บค่าเช่าล่วงหน้า ตลอดอายุสัญญาเช่าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่มีผู้เช่า สอง การให้เช่าพื้นที่ระยะสั้นมีกำหนดระยะเวลาเช่า หนึ่ง ปีถึง สาม ปี เรียกเก็บค่าเช่าเป็นรายเดือนคิดเป็นสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คและอาคารพาราไดซ์เพลสประกอบธุรกิจศูนย์การค้าให้เช่าพื้นที่ระยะสั้นและระยะยาว โดยมุ่งเน้นการบริหารให้เกิดรายได้จากการให้เช่าพื้นที่เปิดร้านค้าของผู้ประกอบการ รายได้จากการให้เช่าติดตั้งป้ายโฆษณารายได้จากการจัดกิจกรรมเปิดตัวสินค้าและอื่นๆ ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่ ประกอบด้วยพื้นที่พาณิชยกรรม ร้านอาหารสถานศึกษา สำนักงานโรงภาพยนตร์และที่จอดรถ ซึ่งบริหารงานโดยบริษัทพาราไดซ์พาร์ค ศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์ประกอบธุรกิจให้เช่าพื้นที่ภายในศูนย์การค้าประกอบด้วย พื้นที่สำนักงาน เก้าพันสามร้อยหก ตารางเมตร พื้นที่ค้าปลีก หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตร ศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์ตั้งอยู่บนถนนพระรามเก้า ประกอบด้วย เก้า อาคาร สอง รูปแบบ คือการให้บริการพื้นที่ค้าปลีก และพื้นที่เช่าสำนักงานในส่วนของพื้นที่ค้าปลีก ประกอบด้วยร้านค้ากว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า หลากหลายธุรกิจจากผู้ประกอบการ มีลานกิจกรรมที่ออกแบบมาให้สามารถจัดกิจกรรมทางการตลาดได้หลากหลาย ประเภทในทุกฤดูกาล เป็น community mall แห่งเดียวบนถนนพระรามเก้า อาคาร Glass House Building สุขุมวิท ประกอบธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ประเภทอาคารสำนักงานให้เช่า ทั้งแบบระยะยาวและสั้นโดยมีพื้นที่ให้เช่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร รายได้หลักมาจากให้เช่าพื้นที่เพื่อตั้งเป็นสำนักงานในการประกอบธุรกิจประเภทต่างๆ รวมถึงเป็นที่ตั้งสถานทูตได้แก่ ประเทศอาร์เจนตินาและเปรู และรายได้จากการให้บริการที่จอดรถ การจำหน่ายและช่องทางการจัดจำหน่ายของธุรกิจอาคาร Glass House Building เจาะกลุ่มเป้าหมายผู้เช่าสำนักงานที่มีขนาด หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตารางเมตร ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติที่เข้ามาเริ่มลงทุนในประเทศไทย ปัจจุบันอาคาร Glass House Building มีผู้เช่าอัตราร้อยละ แปดสิบหก อาคาร Glass House รัชดาประกอบธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ประเภทอาคารสำนักงานให้เช่ามีพื้นที่สำนักงานให้เช่า เจ็ดพันห้าร้อย ตารางเมตร โดยอาคารสำนักงานตั้งอยู่บริเวณถนนรัชดา แนวรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที การจำหน่ายและช่องทางการจำหน่ายของอาคาร Glass House รัชดา ปัจจุบันอาคาร Glass House รัชดา มีพื้นที่เช่าอาคารเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผู้เช่าเป็นธนาคารธนชาต สภาพการแข่งขันของธุรกิจศูนย์การค้าในปี สองห้าหกสอง ผู้ประกอบการหลายรายให้ความสำคัญกับการวางแผนเพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีดิจิตัล ซึ่งธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคที่หันมานิยมซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มากกว่าซื้อผ่านหน้าร้านหรือร้านค้าออฟไลน์ ทำให้ร้านค้ากลุ่มนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ดังนั้นเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจในระยะยาวผู้ประกอบการค้าปลีกต่างหาทางปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลง โดยกลยุทธ์หนึ่งที่ถูกใช้เป็นทางออกสำหรับธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ นั่นคือ Omni Channel หรือการผสมผสานช่องทางสื่อสารทั้งออนไลน์และการขายหน้าร้าน เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าอย่างไร้รอยต่อ ช่วยให้ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นและสะดวกสบายที่สุด เช่นลูกค้าอาจสั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์แต่ไปรับสินค้าที่หน้าร้าน หรือซื้อสินค้าที่หน้าร้านแต่ส่งให้ลูกค้าถึงบ้าน เป็นต้น ดังนั้นผู้ประกอบการค้าปลีกแต่ละกลุ่มจำเป็นต้องเร่งปรับตัว โดยเฉพาะการทำความเข้าใจเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมลูกค้าของตนเองให้ได้มากที่สุด ธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวโรงแรมปทุมวันปรินเซส ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร บริหารงานโดย เอ็ม บี เค Hotel and Tourism เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า มีห้องพักจำนวน สี่ร้อยห้าสิบห้า ห้อง โรงแรมดุสิตธานีกระบี่บีชรีสอร์ท ตั้งอยู่ที่จังหวัดกระบี่ มีห้องพัก สองร้อยสี่สิบ ห้อง เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก โรงแรมทินิดี้ แอทระนอง ตั้งอยู่ที่จังหวัดระนอง เปิดให้บริการห้องพักจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ห้อง โดยทุกห้องมีน้ำแร่บริการ รวมทั้งมีห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนา ห้องออกกำลังกาย โรงแรมทินิดี้อิน ได้มีการปรับปรุงอาคารพาณิชย์เพื่อทำเป็นห้องพักแบบประหยัด ให้บริการห้องพักจำนวน สี่สิบเจ็ด ห้อง เปิดบริการตั้งแต่เดือนเมษายน สองห้าห้าสี่ โรงแรมทินิดี้กอล์ฟรีสอร์ทแอทภูเก็ต เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาว ตั้งอยู่ภายในสนามกอล์ฟ เดอะร็อกปาล์มกอล์ฟคอร์ส และสนามกอล์ฟ เดอะเรดเมาน์เทน กอล์ฟคอร์ส จังหวัดภูเก็ต บริหารงานโดย เอ็ม บี เค เอช ที ซึ่งใช้เวลาเดินทางเพียง สี่สิบ นาทีจากสนามบินนานาชาติภูเก็ต และ สิบห้า นาทีจากหาดป่าตอง โรงแรมไลยนะ รีสอร์ทแอนด์สปา บริหารงานโดย เอ็ม บี เค Hotel and Tourism หรือ เอ็ม บี เค เอช ที ตั้งอยู่ที่หาด พระแอะ เกาะลันตาใหญ่จังหวัดกระบี่ บนพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ ระดับ ห้า ดาว มีจำนวนห้องพักจำนวน ห้าสิบเจ็ด ห้อง หก แบบ โรงแรมทินิดี้โฮเทลแอท บางกอกกอล์ฟคลับ เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวครึ่ง เปิดดำเนินการตั้งแต่พฤศจิกายน สองห้าหกหนึ่ง บริหารงานโดย เอ็ม บี เค เอช ที ตั้งอยู่ภายในสนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับ ซึ่งอยู่ติดกับสนามกอล์ฟริเวอร์เดลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับในจังหวัดปทุมธานี ใช้เวลาเดินทางเพียง ยี่สิบห้า นาทีจากสนามบินดอนเมือง มีจำนวนห้อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้อง ธุรกิจกอล์ฟ ธุรกิจกอล์ฟในจังหวัดภูเก็ตดำเนินงานโดย เอ็ม บี เค Resort สนามกอล์ฟเดอะร็อกปาล์ม กอล์ฟคอร์สเป็นสนามกอล์ฟระดับมาตรฐาน สิบแปด หลุม พาร์ เจ็ดสิบสอง บนเนื้อที่ ห้าร้อย ไร่ สนามกอล์ฟเดอะเรดเมาน์เทนกอล์ฟคอร์ส ตั้งอยู่ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต เป็นสนามกอล์ฟระดับมาตรฐาน สิบแปด หลุม พาร์ เจ็ดสิบสอง สร้างบนเนื้อที่ หกร้อย ไร่ ตั้งอยู่บริเวณข้างเคียงกับสนามกอล์ฟ ล็อกปาล์มกอล์ฟคอร์ส เปิดให้บริการ สองห้าห้าหนึ่ง สำหรับธุรกิจกอล์ฟในจังหวัดปทุมธานี สนามกอล์ฟ ริเวอร์เดล กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ เป็นสนามกอล์ฟระดับมาตรฐาน สิบแปด หลุมพาร์ เจ็ดสิบสอง บนเนื้อที่ สามร้อยสี่สิบหก ไร่ อำเภอบางกะดี จังหวัดปทุมธานี สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับ เป็นสนามกอล์ฟที่ตั้งอยู่ติดกับสนามกอล์ฟริเวอร์เดลกอล์ฟคลับ เป็นสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุมพาร์ เจ็ดสิบสอง ให้บริการทั้งแบบ Day Golf และ Night Golf เอ็ม บี เค มีพันธมิตรทางธุรกิจกับสนามกอล์ฟต่างๆ จำนวนรวมทั้งสิ้น สิบสาม สนาม ตามรายชื่อด้านล่างเลยนะครับ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจพัฒนาที่ดินเพื่อขาย ธุรกิจรับบริหารทรัพย์สิน ธุรกิจให้คำปรึกษาและประเมินมูลค่าทรัพย์สิน ดำเนินธุรกิจโดย เอ็ม บี เค Real Estate ธุรกิจอาหารดำเนินธุรกิจโดยบริษัทปทุมไลฟ์มิลแอนด์แกนารี่หรือ พี อาร์ จี และบริษัทย่อยของ พี อาร์ จี ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตจำหน่ายข้าวสารและสินค้าที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์หลักธุรกิจข้าวข้าวสารบรรจุถุงพลาสติก ขนาดต่างๆ ภายใต้เครื่องหมายการค้าข้าวมาบุญครอง ข้าวมาบุญครองพัด ข้าวจัสมินโก ข้าวปันสุก และข้าวมาบุญครองอินทรีย์ ธุรกิจศูนย์อาหารและการให้บริการ ศูนย์อาหาร เอ็ม บี เค Food Legend by เอ็ม บี เค ภายใต้การบริหารงานของ เอ็ม บี เค Food Island จำกัดมี สอง สาขา สาขาแรกตั้งอยู่ที่ศูนย์อาหารชั้น หก ของศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center สาขาที่ สอง ตั้งอยู่ที่ศูนย์อาหารชั้น สี่ ของศูนย์การค้า สามย่านมิตรทาวน์ ธุรกิจการเงินสินเชื่อทั่วไปดำเนินธุรกิจโดย เอ็ม บี เค การันตี มีธุรกิจหลักคือการให้สินเชื่อรายย่อยโดยมีหลักประกันเป็นอาคารชุด และสินเชื่อธุรกิจที่มีหลักประกันเป็นอสังหาริมทรัพย์ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมีศักยภาพในการพัฒนาต่อในเชิงพาณิชย์ที่สอดคล้องกับธุรกิจที่ทาง เอ็ม บี เค Group ดำเนินการอยู่ หรือมีสภาพคล่องในการซื้อขาย สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์และดำเนินธุรกิจอื่นๆ โดยบริษัท T-Leasing มีธุรกิจหลักคือการให้บริการสินเชื่อรถจักรยานยนต์ใหม่ ได้แก่รถจักรยานยนต์ขนาดเล็กและรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ รวมทั้งบริการหลังการขายควบคู่เช่นการต่อทะเบียนการประกันภัย เพื่อคุ้มครองทรัพย์สิน ธุรกิจประกันชีวิตดำเนินธุรกิจโดย เอ็ม บี เค Life ประกันชีวิต ประกอบธุรกิจประกันชีวิตโดยให้บริการ รับประกันชีวิตรายบุคคล รับประกันชีวิตกลุ่ม ซึ่งเป็นหลักประกันด้านการออมเงินตลอดจนความคุ้มครองชีวิต และสุขภาพสำหรับลูกค้าบุคคล ลูกค้าสถาบันและ องค์กรทั่วไป บริษัท ที เอ็ม Broker และนายหน้ารายอื่นๆในอุตสาหกรรม ช่องทางการขายผ่านอิเล็กทรอนิกส์โบรกเกอร์ ธุรกิจอื่นๆ บริษัท Apple Auto Auction จำกัด ให้บริการดำเนินการประมูลรถยนต์และรถจักรยานยนต์มือสองจากผู้ขายกลุ่มต่างๆ เช่น สถาบันการเงิน บริษัทเช่ารถยนต์ บริษัทประกันภัย เต็นท์รถยนต์ ผู้ใช้รถยนต์ทั่วไป ซึ่งมีรายได้มาจากค่าธรรมเนียมการขายจากผู้นำรถยนต์เข้าประมูล และค่าดำเนินการประมูลจากผู้ซื้อ ในอัตราที่ตกลงในสัญญา ในปี สองห้าหกสอง มีรถยนต์เข้าประมูลมากกว่า แปดหมื่น คัน บริษัท เอ็ม บี เค Trading ประกอบธุรกิจนำเข้า ซื้อขายอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ธุรกิจประมูลรถยนต์และจักรยานยนต์มือสอง ศูนย์สนับสนุนองค์กร บริษัท เอ็ม บี เค Training Center บริษัท เอ็ม บี เค Club ให้บริการด้านการบริหารสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้แก่ผู้ถือบัตรสมาชิกประเภทต่างๆ ของบริษัท ภายใน เอ็ม บี เค Group บริษัท เอ็ม บี เค Contact Center ธุรกิจศูนย์การค้าของกลุ่มบริษัท สยามพิวรรธน์ จำกัด หรือ เอส พี ดับเบิลยู ในฐานะบริษัทร่วม ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง ถือหุ้นอยู่ในสัดส่วนร้อยละ สี่สิบแปดจุดหกหก รับรู้ส่วนได้เสียในปี สองห้าหกสอง เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ด ล้านบาท โดยโครงการต่างๆ มีความคืบหน้าดังนี้ โครงการไอคอนสยามในส่วนอาคารคอนโดมิเนียม สอง อาคารประกอบด้วยอาคารแมกโนเลีย วอเตอร์ฟรอนต์ เรสซิเดนซ์ และอาคาร เดอะ เรสซิเดนซ์ แอท แมนดารินโฮเทล กรุงเทพ คาดว่าสามารถโอนห้องชุดให้แก่ลูกค้าทั้งหมด ภายในปี สองห้าหกสี่ โดยในส่วนของ True Icon Hall ศูนย์ประชุมมาตรฐานระดับโลกพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร ตั้งอยู่บนชั้น เจ็ด และ เจ็ด เอ็ม เปิดให้บริการแล้วตั้งแต่เดือนกันยายน สองห้าหกสอง นอกจากนี้ เอส พี ดับเบิลยู ได้ร่วมลงทุนกับ Simon Property ซึ่งเป็นผู้นำในด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ด้านค้าปลีกชั้นนำของโลก ดำเนินธุรกิจ Luxury Premium Outlet แห่งแรกของกรุงเทพบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ คาดว่าสามารถเปิดให้บริการได้ประมาณกลางปี สอง ห้าหกสาม ภาพรวมการก่อสร้างโครงการไอคอนสยามเฟสสอง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามโครงการไอคอนสยาม มีความคืบหน้าการก่อสร้างโดยรวมประมาณร้อยละสิบห้า โครงการประกอบด้วยสองส่วนหลัก คือส่วนแรกเป็นร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ต ตั้งอยู่ส่วนล่างของอาคาร และส่วนที่สองเป็นโรงแรม ตั้งอยู่ส่วนบนของอาคาร คาดว่าจะเปิดให้บริการประมาณกลางปี สองห้าหกสี่ และปลายปี สองห้าหกห้า ตามลำดับ ในขณะที่การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีทอง มีความคืบหน้ากว่าร้อยละ หกสิบ มีกำหนดเสร็จตามแผนประมาณปลายปี สองห้าหกสาม สยามพิวัตรหรือ เอส พี ดับเบิลยู ปัจจุบันเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจศูนย์การค้าและอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ของประเทศไทย ประกอบด้วยสยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ อาคารสยามพิวัตรเซ็นเตอร์ สยามพารากอน และไอคอนสยาม ส่วนธุรกิจห้างสรรพสินค้าได้แก่พารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์ สยามพารากอน และ ทาคาชิยาม่าไอคอนสยาม นอกจากนี้ยังมีธุรกิจค้าปลีก รวมทั้งยังมีธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม และธุรกิจบริหารจัดการศูนย์ประชุมและศูนย์แสดงนิทรรศการ รอยัลพารากอนฮอลล์และทูไอคอนสยาม การถือหุ้นในสยามพิวัตรของ เอ็ม บี เค จะทำให้มีรายได้มากขึ้นจากโครงการไอคอนสยาม การก่อสร้างโครงการไอคอนสยามมีมูลค่ากว่า ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการร่วมทุนระหว่างสยามพิวัตร เครือเจริญโภคภัณฑ์และ แมกโนเลีย ควอลิตี้ ดีเวลล็อปเมนต์ ธุรกิจในเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือกลุ่ม ซี พี ไอคอนสยามเป็นโครงการลงทุนของภาคเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไอคอนสยามประกอบด้วยพื้นที่ ศูนย์การค้าหลักที่ได้รวบรวม ห้าร้อย ร้านค้าประเภทต่างๆ และกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเปิดให้บริการในประเทศไทยมาก่อน นอกจากนี้ยังมีศูนย์การค้าย่อยภายในอย่าง ทากาชิมายา ห้างสรรพสินค้าระดับตำนานของญี่ปุ่น สาขาแรกในไทยที่มีพื้นที่กว่า สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตร เพื่อขายสินค้าแบรนด์ระดับบนจากประเทศญี่ปุ่น และแบรนด์แชมเปี้ยนของไทยทั้งเครื่องสำอาง เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับ ประเมินว่าเมื่อไอคอนสยามแล้วเสร็จทั้งหมดโครงการนี้จะช่วยสร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้ถือหุ้นของสยามพิวัตรโดยเฉพาะ เอ็ม บี เค อย่างมาก ส่วนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ และด้านการเงินรวมถึง Leasing เป็นสตาร์ที่สร้างการเติบโตให้กับกลุ่ม เอ็ม บี เค คือธนชาติ ร่วมปล่อยกู้ให้กับไอคอนสยาม ครับนี่ก็เป็นรายชื่อ บริษัทต่างๆที่ เอ็ม บี เค ถือหุ้น ทางตรงบริษัท Glass House รัชดา ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Square ให้เช่าและบริการดูแลอสังหาริมทรัพย์ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Hotel and Resort ธุรกิจโรงแรมถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท ทรัพย์สินธานี ธุรกิจโรงแรมถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทลันตา แลนด์ดีเวลลอปเมนต์ ธุรกิจโรงแรมถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Hotel and Tourism รับจ้างบริหารโรงแรมและการท่องเที่ยวถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท Riverdale Golf and Country Club ธุรกิจสนามกอล์ฟถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนารี่ ปรับปรุงคุณภาพและบรรจุข้าวสารถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ บริษัท ไพมาซี อาริแกนอินเวสเมนต์ ธุรกิจการลงทุน ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Premium Leasing และให้เช่าซื้อถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท T Leasing ให้เช่าซื้อรถจักรยานยนต์ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Center ให้เช่าลานจอดรถถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Enterprise ธุรกิจสนามกอล์ฟให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท Apple Auto Auction นายหน้าจัดการซื้อขายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบสามจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค การันตีให้กู้ยืมเงินถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นทางอ้อม บริษัท The Nine Center ธุรกิจศูนย์การค้าถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท Paradise Park ธุรกิจศูนย์การค้าและให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท Glass House Building ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัท Paradise Place สวนหลวง ศูนย์การค้าและให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Food and Entertainment ศูนย์อาหารให้เช่าพื้นที่ศูนย์อาหารถือหุ้นอยู่ หกสิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Food Island ธุรกิจศูนย์อาหารถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Resort ธุรกิจสนามกอล์ฟโรงแรมและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบสองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค สุขุมวิทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทเดอะไนน์ติวานนท์ธุรกิจศูนย์การค้าถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Food Service กระจายสินค้าให้กับร้านค้าเครือข่ายของกลุ่มบริษัท ถือหุ้นอยู่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอ็ม บี เค Trading ธุรกิจซื้อขายสินค้าถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสอง เอ็ม บี เค ก็มีรายได้รวมจากการดำเนินงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท กำไรสุทธิ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท แบ่งตามประเภทรายได้ ก็มีรายได้จากธุรกิจศูนย์การค้า สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โรงแรมและการท่องเที่ยว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท กอล์ฟ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท อสังหาริมทรัพย์ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท อาหาร หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท การเงิน สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท อื่นๆ สิบห้า ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของ เอ็ม บี เค ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม เพิ่มขึ้น อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี พี อี เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ เก้าจุดสองแปด เท่า มี พี บี วี เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สิบสองจุดเก้าเจ็ด บาท อัตราส่วนเงินปันผล ปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม บี เค ก็จะจ่ายปันผลปีละ สองครั้งนะครับ เอ็ม บี เค ก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทปทุมไลฟ์มินแอนด์แกนารี่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ บริษัททุนธนชาติ ยี่สิบสองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ ห้าจุด สองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี บี เอส Bank สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เอ Company สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท เอ็ม บี เค ก็มี Market Cap อยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท เป็นลำดับที่ เก้าสิบสอง ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ